ลองมาดูในส่วนพามาดูในส่วนของตัว ระบบป้องกันฟ้าผ่าของอะไรที่มันสูงๆเหมือนตัว คิว เคน ตัวนี้เนาะกับข้างล่างก็จะมีตัว จุด ต่อ ที่อาจจะนำประจุไฟฟ้าหรือในส่วนของระบบไฟฟ้าก็แล้วแต่เพราะตัวนี้ movement ขับเคลื่อนที่วิธีการที่จะหาดินมาลงก็จะมาตรงตัวรางตัวเรลตัวรางของตัว ตัวของตัวเคนครับ นั้นก็จะมีตัวที่ สัมผัสกับตัว รางซึ่งตัวนั้นก็น่าจะเป็นในส่วนที่ เป็นเหมือนกับ น่าจะเป็นเหมือนพวกแปลงถ่านอะไรที่คอย นำประจุข้างบนหรือตัวของไฟฟ้าเองมาหาดินกับข้างล่างก็เป็นวิธีการหนึ่ง ที่ จะทำให้ในเรื่องของการถ่ายเทประจุฟ้าผ่าหรือการหาดินเพื่อจะกลับไปสู่แหล่งจ่ายก็มาทางทางตรงนี้ได้โดยตรงประมาณนั้น นอกอื่นก็แล้วแต่จะมีตัวล้อตัวอะไรต่างๆแต่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเห็นตรวจสอบอะไรต่างๆได้ว่ามันมีความต่อเนื่องลงดินที่ดีประมาณนั้นครับ